เรียกว่าเปิดประเดิมสนามอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขัน BYD SEALION SIX LEAGUE ONE หรือไทยลีก หนึ่ง โดยวันนี้เราจะพาไปดู สิบ อันดับนักเตะ ที่มีมูลค่าแพงสุดในไทยลีก ประจำซีซั่น สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก อ้างอิงจาก Transfermarkt เว็บไซต์สถิติชื่อดัง ส่วนจะมีใครกันบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ
อันดับที่ สิบ โจเอล ปริเซโน กองกลางตัวรุกชาวอาร์เจนไตน์วัย ยี่สิบแปด ปี ถูกคาดหวังว่าจะเข้ามาช่วยเพิ่มศักยภาพแนวรุกของทัพเดอะแรบบิทโดยถูกเสริมเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้วยมูลค่าก่อนเริ่มต้นกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดอยู่ที่ หกแสน ยูโร หรือประมาณ ยี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านบาท
อันดับที่ เก้า อบูบากา กามารา อดีตกองหน้าดีกรีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับสโมสรอย่างฟูลแลม สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับ หลังเปิดตัวเป็นผู้เล่นคนใหม่ กับทีมน้องใหม่ใจใหญ่ในศึกไทยลีกหนึ่งอย่างพลังการ เอฟ ซี ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวมีมูลค่าประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ยูโร หรือ ยี่สิบแปดจุดสี่ ล้านบาท อันดับที่ แปด แซนดี้ วอช เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งดีลบิ๊กเซอร์ไพรส์ก่อนเปิดฤดูกาลเลยทีเดียวสำหรับแบ็คขวาลูกครึ่งอินโดนีเซียเบลเยียม วัย สามสิบ ปี ที่ย้ายข้ามฟากจากเจลีกมาเล่นไทยลีก เป็นโควต้าอาเซียน ดีกรียุโรปที่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดึงเข้ามาเสริมแกร่ง แถมยังมีมูลค่าสูงถึง แปดแสน ยูโร หรือประมาณ สามสิบจุดสาม ล้านบาท อันดับที่ เจ็ด รุยเชโร ซิฟโควิช แนวรุกตัวอันตรายจาก True Bangkok United เล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า และริมเส้นทั้งสองฝั่ง ทำให้เขามีส่วนช่วยให้ทีมเมืองหลวง มีผลงานที่ดีในซีซั่นที่ผ่านมา ทำไป สิบห้า ประตู สิบ แอสซิสต์รวมทุกรายการ ทำให้ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปี มีมูลค่าประมาณ แปดแสน ยูโร หรือ สามสิบจุดสาม ล้านบาท อันดับที่ หก โรเบิร์ต ซู แข้งออสเตรียวัย สามสิบสาม ปี ถูกทัพปราสาทสายฟ้า อิมพอร์ตมาเสริมทีมในฤดูกาลนี้ ด้วยโปรไฟล์หรู ดีกรีลีกยุโรปทำให้เจ้าตัวมีการประเมินค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสน ยูโร หรือประมาณ สามสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งพอได้เห็นฝีเท้าของนักเตะรายนี้ แฟนบอลก็คลายข้อสงสัยทันที มั่นใจได้เลยว่าตัวนี้ของจริง อันดับที่ ห้า ชนาธิป สรงกระสินธ์ เพลย์เมเกอร์ตัวความหวังทีมชาติไทย จากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด ยังคงวาดลวดลายความพลิ้วสร้างสรรค์เกม ให้เพื่อนร่วมทีมได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าผลงานภาพรวมของสโมสรในปีที่ผ่านมาจะย่ำแย่ แต่แนวรุกวัย สามสิบเอ็ด ปี ยังถูกประเมินมูลค่ามากถึง เก้าแสน ยูโร หรือประมาณ สามสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียว อันดับที่ สี่ มูเซน อันกัสซานี สไตรเกอร์ทีมชาติโอมานวัย ยี่สิบแปด ปี เข้ามาช่วยเติมเต็มเกมรุกของแบงค็อกยูไนเต็ดได้อย่างมาก บ่อยครั้งการช่วยสร้างสรรค์เกมในพื้นที่สุดท้ายทำให้ทีมได้ประโยชน์ไม่น้อยไปกว่าการจบสกอร์อันเฉียบคมของเขา นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ดาวซัลโวของทีม บี ยู มีมูลค่าการประเมินสูงถึง หนึ่ง ล้านยูโร หรือราว สาม สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาท อันดับที่ สาม ศุภชัยใจเด็ด ศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติไทย ตัวเลือกแรกของมาซาทดะอิชิอิ ดีกรีดาวซัลโวไทยลีก สอง สมัยติด แถมฤดูกาลที่แล้วเจ้าอาร์มในวัย ยี่สิบหก ปี ยังยิงให้บุรีรัมย์ไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น ห้าสิบเจ็ด เกม รวมทุกรายการ แม้มูลค่าจะตกลงมาจากเดิมเล็กน้อย แต่เขาก็ยังคงมีมูลค่า หนึ่ง ล้านยูโร หรือประมาณ สามสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาท อันดับที่ สอง ศุภณัฏฐ์เหมือนตา หลังกลับจาก โอ เอช แอล ลูเวนในรุกทีมชาติไทยวัย ยี่สิบสอง ปี ก็พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งร่างกายและฝีเท้า เรียกว่าก้าวขึ้นไปอีกระดับเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าจำนวนเกมในซีซั่นที่ผ่านมาจะจำกัดด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บ แต่คุณภาพของเขาก็เพียงพอจะส่งให้ริมเส้นจากปราสาทสายฟ้า มีมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านยูโร หรือราว สี่สิบห้าจุดห้า ล้านบาท
อันดับที่ หนึ่ง กิลเยเม่ บิสโซลีต้องบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในดีลสุดคุ้มค่าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เพราะกองหน้าชาวบราซิลวัย ยี่สิบเจ็ด ปี กลายเป็นจอมถล่มประตูเบอร์หนึ่งของทีม โดยไม่ต้องใช้เวลาปรับตัว ดาวเตะรายนี้มีทั้งความเฉียบคมในการจบสกอร์ เลี้ยงเองจบเองได้ ครบเครื่องในตัวคนเดียว รังสรรค์ทุกสิ่งอย่างในแนวรุกจนพาทีมเถลิงบัลลังก์สี่แชมป์ในปีเดียว นั่นจึงไม่ต้องแปลกใจ หากเขาจะมีมูลค่าประเมินสูงถึง สอง ล้านยูโร หรือประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดแปด ล้านบาทเลยล่ะครับ
ปลอการประเมินนี้ขึ้นอยู่กับผลงานในสนาม ประสิทธิภาพ อายุ สัญญาที่เซ็นกับสโมสร และแนวโน้มในอนาคตของนักเตะแต่ละคน
ไม่ใช่ค่าตัวที่ใช้ในการซื้อขายจริงนั่นเอง